แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตข่าวดีจากรัฐบาลกันนะคะ รัฐบาลชวนแรงงานอิสระยื่นกู้เงินใช้ประกอบอาชีพนะคะ สูงสุดถึง สามแสน บาท ถึง สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ อัปเดตข่าวดีจากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้านะคะ รัฐบาลเชิญชวนแรงงานอิสระยื่นกู้เงินใช้ประกอบอาชีพได้สูงสุด สามแสน บาทนะคะ วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เท่านั้นนะคะ โดยรัฐบาลเล็งเห็นความสำคัญของแรงงานอิสระ ซึ่งปัจจุบันมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น แต่ยังประสบปัญหาการขาดแคลนเงินทุนสำหรับซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ที่จำเป็นในการประกอบอาชีพ เพื่อเป็นการช่วยเหลือและส่งเสริมแรงงานอิสระนะคะ กระทรวงแรงงานได้จัดเตรียมกองทุนเพื่อรับงานไปทำที่บ้าน แรงงานอิสระหรือฟรีแลนซ์นะคะ สนับสนุนเงินทุนให้แรงงานอิสระสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนถูกกฎหมายดอกเบี้ยต่ำสำหรับซื้อเครื่องมืออุปกรณ์วัตถุดิบหรือใช้จ่ายในการประกอบอาชีพ มาดูรายละเอียดและเงื่อนไขคร่าวๆนะคะ ผู้กู้จะต้องเป็นผู้รับงานไปทำที่บ้านที่จดทะเบียนไว้กับกรมการจัดหางาน รายบุคคลยื่นคำขอกู้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท รายกลุ่มบุคคลกู้ไม่เกิน สามแสน บาท อัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน ยี่สิบสี่ เดือน ระยะเวลายื่นคำขอกู้นะคะ ตั้งแต่บัดนี้จนถึง สามสิบ เมษายน หกเจ็ด รายบุคคลชำระคืนภายใน สอง ปี รายกลุ่มนะคะ ชำระคืนภายใน ห้า ปี ผู้ที่สนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดทั่วไทย หรือโทรสายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง นะคะ อัปเดตข่าวดีวันหยุดนี้นะคะ รัฐบาลเชิญชวนแรงงานอิสระ ยื่นกู้เงินใช้ในการประกอบอาชีพกู้ได้สูงสุด สามแสน บาท ถึง สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ อัปเดต แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด